เรายังไม่ได้ไต่แรงกันเลยนะเนี่ย เอ่อ อุ๊ยมากิเหรอ
まぐれがあるか。
ผมควรเล่นไงดี
どうだ、見たか。
มากินี่ไหม
さあ、オフェンスだ。
ดีไหม ผมไม่ผมเชื่อที่ผมเบื่อซากุ ไม่แต่ถ้ามันมีโลโคว่าแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเอามา
どうだ、見たか。
เพราะว่ามันมีตัวแต้มสองตัว เอามาสามตัวมันจะกลายเป็นแบบว่าเป็นแบบ เรียกว่าไงครับแบบมันไม่มันไม่ได้จำเป็นอะสองตัวนี้มันทำแต้มโหดอยู่แล้วอะ เอาฮานามามันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอะเอาจุนมามัน rebound ดีกว่าแล้วก็บล็อก เอ้า เอ้า โอ้เดี๋ยว
リバウンド桜木。
rebound ตัว อุ้ย โดดหมดเลย
負けねえ、負けねえぞ。もらった。
ไปบอลหน่อย
何？
สวยครับ ส่งบ้าง อุ้ยโห บอลเด้งสักไก่ เอาเลยเพื่อน อุ้ย แหมถ้าผมเล่น ถ้าผมเอาซากุมานะไม่คิดว่ามันจะมิดจี้มา
本気を出すぜ。
ไปเลยเก็บให้ ชุด ได้อยู่ ต้องบนกับมิดจี้เหมือนกัน ผมแต่ผมเอ้ย
お前には無理。面白い。
โอ้ไม่เชื่อเลย กันไหนนะเพื่อน ผมช่วยไม่ทันนะ
こいつ
เออแต่ถ้าลูกอย่างเงี้ยได้
もらった。本気を出すぜ。
อือหือ กล้าเปล่า อะไร อะไร ดังอ่ะ
決めてやる。
เอ๊เฮ้ย
上等だ。
แย่แล้ว แย่แล้ว โอ้
どうした？
โอ้ยโดนหลอกเฉย
ごてん以内に抑えるんじゃなかったのか。
โดนหลอกกันสองคนเลยอะ
俺に集めろ。
เอาไป
まぐれがあるか。
ตอนติไปหมับใครดี เฮ้ย เล่นลูกอย่างนี้ กันได้เพื่อนสวย เออ <laughs> ดังไปเลยละกัน เฮ้ย อืม มันไกลไปหน่อย น่าสุดเมื่อกี้เมื่อกี้น่าไม่ใช่โซยะสิน่าน่าจับไปเลยอันติหมับอะ อันติแล้วหมับไปเลยอะน่าจะดี เมื่อกี้ลืมนึก รับไหม ส่งไปมา สวยครับ อุ้ยลง
負けねえ。負けねえぞ。
ปล่อยได้ปล่อยเลยไหม
まぐれがあるか。
ชุด ส่งผิดตัว สวย ก็ยังเกาะแต้มได้อยู่แต่ว่าถ้าโดนสามอีกอะสิอันนี้ปัญหาเลย ปัญหาหลักแบบ โอเคยังกันได้ แต่ พอพอโบออกมาช่วยแล้วรีบาวไม่ทัน เนียนติหมับสองอันเลยวะ สวยครับ ทำดีทำดี การเน้นสามเพื่อน เน้นที่สามเลย โอ้โห มุมมันไม่ดีอะแต่แบบอยากลองอะ โดนมั้ยน่ะไม่โดน
勝つ。絶対勝つんだ。
เออเฮ้ย เฮ้ย ยืนนิ่งไว้เพื่อน โอเควัดใจไป อันนี้ได้
決めてやる。決めてやる。
เฮ้ยสามเลยเหรอ ทำไมสาม เฮ้ยเอาเอา ระยะไม่ถึง โอ้โห ผู้สาวเมื่อกี้กะแบบอื้อหือหล่อๆเลยนะหมับแบบอือหือ
まぐれがあるか。
ฝันสลายเลยวะ
絶対勝つんだ。
เฮ้ยลูกเมื่อกี้โคตรอายอะ โอ้โห อะไร เล็ดอุ้ยเอ้า อะไรวะ ทำไมผมชอบโดนลูกแบบลูกโง่ๆอ่ะ ที่แบบมันไม่ได้ดีแต่โดนได้อ่ะ แบบไม่หรอกคือผมไม่คิดว่าเขาจะไม่คิดว่าเขาจะเล่นเนี่ย คือแบบผมก็ตบไปตั้งหลายรอบเขาก็ต้องแบบผมนึกว่าเขาอาจจะกลัวแบบโดนตบมั้งไง ไม่คิดว่าแบบเออจะกล้าจะกล้าขนาดนั้นอ่ะ หลับก่อนไปดูเลย สวย
絶対勝つんだ。
ดีนะฝั่งเขาตบตบไม่ค่อยเป็นอย่างเงี้ย โอเค โอ้โห แหมก็น่าอายเลยตอนหมับ ผมกะว่าโอ้โหหมับได้หล่อๆแบบบอลเข้ามือแล้วน่ะ แบบดันไม่ถึงเฉยเลย แต่ว่าเออได้ห้าบล็อกก็โอเคอยู่
See you later. Bye bye.